กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคน ระแวงระแวงครับระแวง เสียวสันหลัง อ่า วันนี้ <coughs> มาพบกับ Steam เล่นไม่ได้ เจอมาหมาดๆเลยครับ เจอแบบหัวร้อนน่ะ เล่นเล่นก็เล่นไม่ได้อ่ะ กำลังติดเกมในช่วงนี้ <laughs> พูดเล่นนะครับ ก็ประสบปัญหามาครับ ถึงกับขั้นได้ลง Windows ใหม่เลยครับ หัวร้อนมากครับ หัวร้อน หาตั้งนานกว่าจะเจอถามพี่คนนึงครับ ให้เขาช่วยทำนะครับ ผมลองเชื่อมต่ออีกครั้งคุณเข้าเป็นร้อยๆรอบมันก็ไม่หายนะครับ ไอ้ลองเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ย กับไอ้เริ่มโหมดออฟไลน์คุณก็เล่นออนไลน์ไม่ได้ครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้นะครับ ที่ขึ้นอย่างนี้คือ อินเทอร์เน็ตเรามัน มันไปทำอะไรสักอย่างนี่นะครับ มันไปชนกันหรือยังไงหรือ ไฟมันดับบ่อยหรือยังไงมันทำให้ error ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกับเขาครับ เรามาตรงนี้นะครับ ตรงอินเทอร์เน็ตกดคลิกขวาเลือก Open หรืออะไรอ่ะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย แล้วเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยครับที่เมาส์ผมชี้ไว้นะครับ แล้วคุณก็เข้ามาตรงนี้ครับ อินเทอร์เน็ต แล้วคุณก็ มาตรงนี้ครับ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็มาอันนี้นะครับนี่ครับทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ ตอนแรกของเรามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบมองไม่เห็นนะครับ คุณเลือกอันล่างครับ คุณเลือกอันล่างมาแล้วคุณก็ใส่นะครับ ใส่อย่างที่มันเป็นเมื่อกี้ครับ เนี่ย ของคุณอาจจะ ใส่อีกแบบนึงก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาใส่เหมือนผมนะครับ หรือว่าจะใส่เหมือนผมก็ได้ หรือจะเปลี่ยนแค่ตัวหลังก็ได้ครับ รับประกันเลยครับ หายครับ ผมใส่มาแล้วครับ ผมทำมาแล้วเนี่ย หายครับ โอ้กว่าจะได้นะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้า Steam ขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ไม่ต้องไปลง Windows ใหม่นะครับ เป็นกระเน็ตนะครับ เน็ตทับกันหรือชนกันครับ ไอ พี ชนกันหรือไงครับ ประมาณนั้นแหละครับ หมดวันครับ ลง Windows ไปสามรอบ นะครับ วิธีแก้ ผมก็เพิ่งรู้ครับ เข้ามาอย่างนี้ครับ ทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ ขอบคุณครับ กด sub กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดแค่กดรูปหัวใจให้ผมกด sub เป็นกำลังใจให้ผมครับ ช่องใหม่ครับ ช่องเก่าโดนแบนไหมครับ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาบอกกันนะครับ ถ้าประสบปัญหา เจอแล้วแก้ไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> ขอบคุณครับ